สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาเครื่องซักผ้า LG นะครับมันขึ้น alarm LE นะครับ ก็คือปัญหาก็คือตัวมอเตอร์มันไม่หมุนมันมีอะไรไปขัดมอเตอร์ เขาเนี่ยครับที่ระหว่างใบพัดของตัวนี้ครับมอเตอร์ที่มันขับเนี่ยมีอะไรไปขัดนะครับวิธีการนะครับวันนี้ผมถอดแล้วผมลองทำดูแล้วก็ได้นะครับวิธีการถอดนะครับอันนี้คือฝานะจริงๆมันอยู่ด้านในนะครับอันนี้ผมแกะมาให้ดู มันจะมีน็อตนะครับหนึ่งอัน แล้วแต่รุ่นนะครับมันไม่เหมือนกันน็อตเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่บางรุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นหัวแฉกบางรุ่นก็จะเป็นบล็อกนะครับอันนี้ผมเป็นบล็อกนะครับ บล็อกเบอร์10นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าบางรุ่นเป็นหัวแฉกก็แล้วแต่ว่าบล็อกก็ดีนะเพราะว่าแฉกบางทีเสี่ยงที่มันจะรูด แต่บางอันก็อาจจะเป็นทั้งแฉกทั้งบล็อกนะครับ เวลาใช้ก็ครับมันก็จะมีตัวเนี้ยมันจะมีติ่งจริงมันมีติ่งนะงัดแต่ผมงัดเบาๆเขาบอกให้งัดเบาๆงัดก็ไงก็ไม่ออกนะครับผมก็เลย งัด กระแทกออกไปเลยนะคือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้มันจะอยู่ในนี้ ตัวน็อตก็จะอยู่ในนี้นะครับ น็อตก็จะอยู่ในนี้อย่างนี้นะครับไขเข้าไป ขั้นตอนก็ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดตรงนี้ออกมาก่อน งัดไอ้ฝานี้ออกมางัดออกมาเสร็จมันก็จะเจอน็อตตรงนี้นะครับก็คลายออกคลายทวนเข็มนาฬิกาปกตินะครับเป็นเกลียวขวาปกติเลยแต่ตอนที่เราไขออกเนี่ย อาจจะต้องมีคนจับช่วยจับใบอาจจะต้องใช้เท้าเหยียบแต่ผมใช้วิธีการใส่บล็อกเข้าไปแล้วกระตุกนะครับกระตุกบล็อกแรงๆเลยปึ๊กมันก็จะหลุดออกมาแล้ว แล้วนี่ครับเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยครับปัญหาที่เจอนะครับก็คือมีผ้านะครับ ไม่รู้มันหลุดเข้าไปได้ยังไงนะครับผ้าเนี่ยเข้าไปขัดตรงข้างในของมอเตอร์ ครับอาจจะเห็นไม่ชัดไปขัดเข้ามาตรงนี้นะครับ พอขัดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บผ้ามันขัดเข้ามาอยู่ตรงนี้ มันก็เลยไม่หมุนนะครับเรียบร้อยแล้วแค่นี้ครับ ตัวน็อตตัวนี้ที่บอกมันก็ยึดแต่ตรงนี้นะครับ แค่นะครับเวลาเราเสร็จแล้วเราใส่กลับก็ย้อนวิธีการก็ใส่ใบพัดเข้าไป คือเวลาถอดมาเวลาที่มันถอดน็อตออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขยโยกนิดนึงครับมันก็หลุดออกมาแล้วไม่ได้ยากอะไรนะครับเวลาใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ น็อตก็เบอร์10นี่ผมถอดแล้วนะครับพอดี ตอนถอดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ใส่เข้าไปธรรมดานะครับเกลียวขวาปกตินะครับ ก็หมุนเข้าไป นี่เลยทำเสร็จแล้วก็ เฮ้ยถ้าใครมีก็แก๊กก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็แก๊กจะได้เปรียบนิดนึงนะครับถ้าไม่มีก็จะอาจจะใช้พวกตัวทีนะครับ ก็ได้นะครับ นี่ผมต่อด้ามนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันปวดหลังนะครับ เวลาที่มันจะหมุนตาม เราก็จับดีๆนะครับแล้วก็กระตุกมันนิดนึง นะครับ แค่เอาพอตึงมือนะครับก็กลัวน็อตรูดเหมือนกัน นะครับ ครับ แล้วรูดเราก็คลายเราก็เอาทำเหมือนบอกนะครับแล้วก็แล้วเนี่ยปิดฝาก็จบแล้วนะครับไปใช้งานได้แล้วแค่นี้นะครับถ้าใครไปลองทำกันดูนะ สวัสดีครับ